สวัสดีครับอยู่กับผมซีโร่นะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมใน map Ben ten Ultimate Ensemble นะผมนะ ก็วันนี้ก็ทุกคนคงจะรู้แล้วเนาะว่าวันนี้มีอัปเดตอ่าในกา Ultimate Alien นะผมนะ ซึ่งวิธีการได้ผมก็จะบอกประมาณนี้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะถูกผิดหรือเปล่านะ ผมลองถามฝรั่งแล้วฝรั่งเขาก็บอกผมมาประมาณนี้นะครับว่าให้เรานั้นซื้อตัวนี้แล้วผมนะ เนี่ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยนี่ครับผมนะ ให้ซื้อครบห้าอันนะผมนะ เราถึงจะได้อ่า Omnitrix Ultimate Alien มานะผมนะ ซึ่ง เจ้าสิ่งนี้อ่ารู้สึกว่ามันจะ drop ตาม map แล้วนะผมนะ แต่ผมไม่รู้จุด drop นะ ซึ่งเห็นน้องของผมบอกว่าอ่ามันเกิดอ่ะมันมันมีอ่ะน้องผมเคยเจอนะ รอบนึงเก็บได้นะผมนะ ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่อันนี้หรือเปล่าเพราะผมไม่ได้เห็นกับตานะผมนะ ซึ่ง อ่า วิธีการได้เงินของเกมนี้ผมนะง่ายมากผมนะ มันก็จะอ่า หาจากอีนี่นะผมนะ ซึ่ง เราต้องไปตรงยานนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมยานอยู่ตรงไหน หรือจุดเกิดยานอยู่ตรงไหนนะผมนะ ให้มาตามผมนะ นี่ ร้านค้าอยู่ตรงนี้ให้วิ่งตรงมาตรงนี้นะผมนะ แล้วก็หันออกตรงนี้นะเห็นไหมเห็นรูตรงนั้นไหมเนี่ยเห็นรูตรงนี้ไหมครับผมนะ ตรงนี้แหละครับผมนะ ตามผมมาเลย โอ้ สุดยอดในการสปิน นี่นะเนี่ยรูตรงนี้นะผมนะ วิ่งตรงมาเลยนะ ก็จะเจอยานเกิดนะผมนะ ซึ่งยานเกิด อ่า เวลาเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ทราบนะ น่าจะเกิดเวลาประมาณเท่าๆกันนะ เนี่ย ซึ่งเราก็ต้องรอยานเกิดตรงนี้ นะผมนะ เนี่ยเนี่ยมันจะพาเรา ไปตรงนี้ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวผมตัดฉาก อ่า ไปตรงยานเลยนะผมนะ โอเคนะผมนะ ยานก็มาผมนะ ก็น่าจะเกิดประมาณห้านาทีนะ นี่ผมนะ ยานก็มาแล้ว ยานน่าจะเกิดประมาณห้านาที อ่า ซึ่ง อ่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการได้ อ่า ตัวละครใหม่นะผมนะ ก็คือ แรป นะครับผมนะ ตัวนี้นั่นเอง นี่ ซึ่งวิธีการได้นี่ค่อนข้างง่ายกันเลยเดียวนะครับผมนะ โดยการที่เรานั้น ต้องลง อ่า ลงดันนะผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกด้วยครับว่าดันไหนได้ตัวนี้นะผมนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงให้ดู นะ ผมอาจจะไม่ได้ลงวิธีการลงดันให้ดู มันก็เหมือนลงดันปกติแล้ว ผมก็แค่ข้าม monster ไปไปมามา ไม่เฉย ไม่มีอะไรมากนะผมนะ ก็แค่ฆ่า monster ไปไปเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้มีอ่า wave มีทั้งหมดสิบ wave นะผมนะ มีทั้งหมดสิบ wave อ่า หนึ่งหนึ่ง dungeon เราจะได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ ตอนนี้ยานก็กำลังจะบินนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า อ่า ถ้าเราจะได้แรปมันจะมีอะไรขึ้นมา หรือมันจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดู ปึ้ง ซึ่ง มันจะเป็นรูปอ่าวงกลมสีเขียวเราเป็นฟ้านะผมนะ ซึ่งถ้าเราเก็บเราจะได้เอเลี่ยนใหม่ นั่นเอง ซึ่ง มันก็อาจจะมีอะไรบางมุมมองหน่อยผมก็ต้องขออภัยนะผมนะ ซึ่ง <laughs> ผมไม่รู้นะ ตอนนั้นผมก็ ถ่ายก็ ผมก็ต้องขอบคุณน้องที่มากับผมนะ ก็ผมบอกให้น้องเขาถ่ายนะ ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็ให้ดูได้ประมาณแค่นี้ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะผมนะ อ่ะมาเดี๋ยวผมจะ อ่า พาทุกคนนั้น ไปดู อ่าโอ้โหมุมกล้องบักอ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนั้นไปดู จุดในการพาลง raid นะ โอเค ขอทำยานใหม่นะผมนะ เป็นโมเดลใหม่ โอ้โห โอเค นี่รูปโมเดลยานใหม่ก็ตอนนี้กลางคืนอาจจะมองยากนิดนึง ซึ่งโมเดลทุกอย่างจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะสำหรับเอเลี่ยนนะ นี่ เราก็อยู่ประมาณตรงนี้ ถ้าเราเข้าตรงนี้ไม่ได้ผมนะ ผมแนะนำให้ขึ้นไปบินสูงๆกัน แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะผมนะ เนี่ย ซึ่งตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมบอกชั้นนะนี่ นี่นี่นี่ ชั้นตั้งแต่ชั้นเนี่ย ชั้น วี สาม นะผมนะ เนี่ย วี ขีดสามนะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเลขอะไรนะ ผมก็ลืมกัน สิบ สิบเท่าไหร่ไม่แน่ใจ สิบสามมั้ง ชั้นที่สิบสามหรือเปล่า นี่ผมนะก็จะเป็นชั้นสำหรับ อ่า ในการรีทุกอย่าง รีหนีรีเหมือนเดิมนะ เหมือน อ่า ตั้งแต่ patch เก่าเลยนะผมนะ นี่เหมือนเดิม นี่ก็เหมือนเดิมนะ ซึ่งวิธีการทำ ultimate ผมไม่แน่ใจว่าใช้ตัวนี้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าใช้หรอก โอเค ซึ่งชั้นที่เราจะมา อ่า ผมอาจจะไม่พาลงรีวิวให้ครบทุกชั้นนะ ถ้าอยากดูรีวิวครบทุกชั้นก็มีช่อง YouTube ฝรั่งเขาทำอยู่นะ ว่าทุกชั้นมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเลยนะ เนี่ย โอ้ตั้งแต่ชั้นตึ๊บ โอ้ ที่จริงไอ้พวกนี้มันกดได้นะ เนี่ย เนี่ย ชั้นที่เราจะไปคือชั้นนี้นะ โอ้ เห็นไหม ชั้น อ่า ชั้นสิบสองนะ ซึ่งที่ผมไม่อยากใช้ลิฟต์ก็เพราะประมาณนี้แหละ แม่งเร็วเกิน นี่ ชั้นสิบสองนะ ถามว่าตรงนี้ อ่า ด้านใช่ด้านซ้ายนี้เปล่า ผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่นะ ด้านขวานะ โอ้ย ผมต้องขออภัยต่อมุมกล้องผมด้วยนะ โอเค ถ้ามีเสียงตื้อดึงขึ้นมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนะ เสียง Discord นะ โอเค ชั้นนี้ก็คือชั้นสำหรับลง raid นะผมนะนี่ ชั้นนี้เลย ลงดันก็ตรงนี้นะผมนะ นั่งไปเลยนะ นั่งไปเลย เดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าตัดเข้าตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในดันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะ โอเคนะผมนะพอเรามาถึงหน้าต่างนี้มันให้เราเลือกนะครับว่าเราจะลงดันของโลกไหนนะ โลกที่เนี่ยโลกนี้จะเป็นโลกที่เขาเรียกไงอ่ะอ่าฟาร์มแล้วเราจะได้แรปนะผมนะเดี๋ยว ผมจะลงตรงนี้นะอีพวกนี้ผมยังไม่เคยลงนะรู้สึกว่าโลกของโลก Earth นี่รู้สึกว่าจะ bug นะผมเล่นล่าสุด bug นะมันมันไม่ยอมบินมันไม่ยอมบิงไปให้อ่ะมัน bug อ่าเขาเรียกไงมัน bug นะ มัน bug ซึ่งโลก Earth นี่มันเป็นโลกที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะแต่เสียดายมัน bug นะ เอาจริงเกมนี้มันอ่าสามารถโซโล่ได้นะผมนะก็ สู้ๆนะผมนะใครมีเวบี้ก็ฟาร์มจะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมตัดจบละครไทยบ๊ายบาย บอกประมาณนี้แหละแล้วก็บ๊ายบาย